โชว์ฝีมือลูกครึ่งไทยลาวทอดไข่ จะเอาไหม้หรือไม่ไหม้เพิ่นว่า <laughs> ทำแซ่บ มื้ออื่นด้วยซื้อมาให้แตะเองเลย
มันบ่แซ่บเด้อ ใส่หมดขวดเลยนะ
โอ้
อันนี้เกลือ
<laughs>
อันนี้เกลือ
น้ำตาลใส่หน่อยนึง รสดี
ใส่น้ำตาลบ่
วันนี้ลองกินฝีมือลูกครึ่งไทยลาว ทำเมนูไข่ไหม้
ไข่สู้ชีวิต
ไข่สู้ชีวิต ถ้าผ่านมื้ออื่นซื้อมาให้เลยแตะหนึ่ง สิเอาเงินเอื้อยนี่แหละซื้อมาให้ อ๋อ ถ้าติดดิวทองบาทนี่ โอ้ บ่เป็นตาใช้เท่าไหร่นี่ โอ้ บาทนี่
มันไข่ด้วย มันอันนั้น
ไฟแห้งโพด ไฟแห้งโพดบ่
แม่นๆ
เออ ไข่ไหม้ดี เคี่ยวออกตัวใหม่ บ่ได้ใช้ผักเทียม เอาเมนูที่ว่าเราเคยเฮ็ดแล้วเหรอวะ
แล้วคันเคยเฮ็ดนี่ใช่หมดเลย ได้ผักอีหยังก็
ปนขนมไม้ถุงมาใส่บ่ติ เอาแบบง่ายๆ นะ กราบสบายดี สวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสู่สู่คน กะยินดีต้อนรับช่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อในมื้อนี้เนาะ ทางสาวบุญกะยืนอยู่ข้างๆ เฮือนของน้องแต๋ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ กำลังเบิ่งรอบๆ เฮือนรอบซานเนาะ เห็นว่าน้องแต๋วเพิ่นถิ่มเหี่ยวขี้เหงื่อมาเปื้อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนซานบอกให้เพิ่นกวาดเหี่ยวขี้เหงื่อเด้อว่า อย่ามาถิ่มลงใส่เฮือนใส่ซานเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นจะแก่โต๊ะ แก่โต๊ะมาเตรียมไว้งานรองเนาะ โอ้ รถไถพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แก่โต๊ะแก่ตังเนาะ กะเกียม เนี่ย เลาะเบิ่งกะผ่านอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ใบไม้แหละเนาะ พรห้ามบ่ได้อยู่แล้วใบไม้เนาะ โดย กะมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องแต๋วเพิ่นว่าปูนบ่พอ แต่ทางสาวบุญก็มีเงินเหลือจากที่ว่ามีอยู่ 300,000 นั่นแหละ ก็เลยให้ทางบ่าวทองมีแล่นออกไปซื้อปูน ว่าได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเด้อว่าเนาะ เพื่อเติมกันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ไอ้สอบหนึ่งสองสอบก็เติมกันเนาะ ก็เป็นเงินของทางพระอาจารย์อยู่ทางประเทศไทยที่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม ที่เพิ่นรับผิดชอบเรื่องอันน่ะกระเบื้องเนาะ กับซื้อกระเบื้องไปแล้ว แล้วก็มีปูนหนึ่งโตน แล้วก็ทรายหนึ่งลังเนาะ เป็นเงินของทางพระอาจารย์แหละ ก็จ่ายไปเบิดหั้นสามอย่าง แล้วก็ยังเหลือเงินอยู่ 300,000 แล้ววันนี้ให้ทางบ่าวทองมีเพิ่นแล่นออกไปซื้อ จักสิได้หยังแน่พ่อพี่น้องเอ้ย อยู่ทางนี้แหละ ถ้าว่าบ่ได้ฟองน้ำก็สิเป็นมื้ออื่นพุ้นแหละ เพราะว่าโรงงานนี่หั้น โรงงานปูนเพิ่นนี่สิบ่ได้ขายย่อยพ่อพี่น้อง เพิ่นขายแต่ปูนเนาะ โดย เนาะ จั่งใดก็สิเข้าไปทางในก่อน ทางเฮือนของน้องแต๋วก่อน เนาะ เที่ยงแล้วบ่สาวๆ นี่ เฮ็ดหยังเอื้อยนะ บ่ เฮ็ดเอื้อยหยังลูก เฮ็ดเอื้อยหยัง แม่ ฮะ ตีเอื้อยเด้ ให้แม่ออมไปโซนว่าไอ้ไข่ใหม่ไป <laughs> โชว์ฝีมือ อ่ะ สบายดี รอบบ่ายๆ เอาอีกแล้ว ปู๊ บาดนี่
หมกเขียด
หมกเขียดใส่ปลา ยังเฮ้ยนี่ มีทั้งหลายอย่างแท้นี่
ปลาเอามาให้
ผ้าบ่หลังตึมตำตึมตำบ่ มีฮอดตั๊กแตน
รวมมิตร
มีฮอดอันนาเขียด แล้วก็ปลา ไข่มด ตั๊กแตน ไว้พี่น้องเลย กุ้ง แต่เว้ย กินนี่รับรองผ้าหลังม่านหนีแล้วได้นี่ <laughs> เออ อยากกินไข่ไก่ทอดได้ ทอดไข่กินดีกว่า
เอ้ย
โชว์ฝีมือหน่อยกว่า บ่ได้กินข้าวนำหลายมื้อเลย ออม ให้เลือก เจ้าสิไปทอดไข่หรือสิเบิ่งน้อง
คันทอดไข่กัน แล้วแต่ตามใจเอ้ย
<laughs> ลองบ่ ไป
อยากลองดิ
เบิ่งน้องเด้อ เบิ่งน้องเด้อนวลเด้อ
เอาละ มันสิเอาใหม่หรือบ่ใหม่ฉัน
อย่าถามคำนั้น เอาคำว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ <laughs> โอ้ เอาแบบไหน มีแต่ถามแบบนี้เนาะ ออมได้
ถามแบบนี้
เออ ถามว่าเอาใหม่หรือบ่ใหม่โลดนะ ใช้หลังแล้วไพ่นะ อ๋อ
น่าแกะหมดแล้วบ่
หมดแล้ว
หาเงินได้ก่อน เอื้อยสิมาเติมให้
แล้วล้างมือก่อน
อ่ะ ดังไฟให้ออม ออมสิโชว์ฝีมือ ถามว่าเอาใหม่หรือบ่ใหม่พุ่นนะ ถามนะว่าเอาแซ่บหรือบ่แซ่บบ่ จุดที่ แต่สิ ถ้าเอื้อยบ่ดื่มสิซื้อไม้อันออยไฟมาฝากเจ้าแต่ว่า ไม้แป๊บนะ เคยใช้บ่
เคยอยู่
ถังสีเอามาเก็บไว้ในพี่เนาะ ถังสีมาเก็บไว้ทางใน เพื่อถ้าอันติดกระเบื้องหยังแล้วแหละจังนั้น
เอาน้องเอาได้ไหม ได้ไหม เอาหนักไป
เฮือนเอื้อยก็ยังเอาหลอดนมไม่ได้ออยไฟ เพราะว่านมเฮาแกะใส่กล่องอันนี้ ใส่ไข่ให้ออมสินตอก เออ มาตะ ตอกลูกออม จงไว้น้องผมเด้อ ตอกเอาสักสี่หน่วยพอละ ต้มไหม มาต้มให้สิใส่บาดนี้
บ่เล็กแล้วบ่เล็ก
มันยังบ่สุกลูก ยังบ่สุก ยังบ่สุก ยังบ่สุก
ว้าว ลูกมีอยู่ อยู่นี่
ไปต้มแสนบ่ สุกบ่ แตกระเบิดแล้วใส่หม้อพอแห้งแล้วเนาะ
เอ้ย สุกบ่
ใส่น้ำเย็นก่อนนะ มันใส่นั่น โอ้ย
ต้องการแค่
ย่อยชัดๆ ย่อยชัดๆ เมนูสาวตอกไข่
จักสิรอดหรือสิลวกมาเบิ่ง หั้นเด้ มันไปอีกแล้ว ไปตลอด ได้กินแต่เปลือกไข่มัน ได้กินวิตามินซี
กินวิตามินซี หยำกรอบๆ ไปเลย บ่ดิ้นลูก บ่ดิ้น ไอ้ออมตอกก่อน ยังบ่สุก ให้ไอ้ออมตอกก่อน
ยาเข้าให้เองแล้วเนี่ย
บ่เคยจับทุกอย่างให้ อ่ะ เอามา ตะกะยะ
มันตอกเท่าใดกะ มันต้องตอกทุกเทื่อ เปลือกเลยเนาะ
ใส่หยังแน่บัดนี้
ใส่ผงวิเศษ
เครื่องปรุงบัดนี้ ไม่ต้องเอาเค็มนะน้อง ลองเบิ่งฝีมือ
เวลามัน
เดี๋ยวสิขอมก่อนนะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งกับว่าพี่ก่อน ให้ออมมาปรุงบัดนี้ สิใส่ โชว์ฝีมือลูกครึ่งไทยลาวทอดไข่ จะเอาไหม้หรือไม่ไหม้เพิ่นว่า <laughs> เอาปรุง ปรุงอย่างละพี่ เครื่องปรุง
สิแซ่บหรือบ่ แซ่บมันบ่แซ่บ
คำแซ่บมื้ออื่นด้วย ซื้อมาให้แตะเองเลย
มันบ่แซ่บเด้อ ใส่หมดขวดเลยนะ
โอ้
อันนี้เกลือ
<laughs>
อันนี้เกลือ
น้ำตาลใส่หน่อยนึง รสดี
ใส่น้ำตาลบ่
รสดีใส่หน่อยนึง พอแล้ว
หน่อยนึง
รุ่นนั้นนายรสดีใส่นวลว่าบ่กินนำได้เนาะ เค็มอย่างเดียว
มันบ่เค็ม แต่มัน
เอา ใส่น้ำปลาอีกบาทเลย บ่ต้องหลายเด้อ ปลาเด้อ โอเค ใส่แป้งนัวจ้ะ
น้ำตาลบ่
ฮะ ใส่แป้งนัว
บ่เห็นแป้งนัว
นี่ นี่ ปุกแดงนี่ แม่น
ใส่หมดขวดเลย
ใส่หมดขวด
มันจังแซ่บ
ว่าแล้วเคย ใส่หมดขวดเถอะนะ เดี๋ยวน้ำตาลใส่หน่อยนึง มันจังนวล กลมกลืน
บ่เคยใส่น้ำตาล ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง สูตรเอื้อย
ใส่ตาลมัน
โอเค บ่ใส่หลายปานนั้นก็ได้ หน่อยนึง พอมันมีรสชาติ โอเค บาดเลย โชว์ฝีมือน้องออมสิน วันนี้ลองกินฝีมือลูกครึ่งไทยลาว ทำเมนูไข่ไหม้
ไข่สู้ชีวิต
ไข่สู้ชีวิต ถ้าผ่านมื้ออื่นซื้อมาให้เลยแตะหนึ่ง สิเอาเงินเอื้อยนี่แหละซื้อมาให้
ลองใส่แป้งนัวปะ
ลองใส่แป้งนัว โอ้โห ใส่หลายเอ้ยก็ฮู้อีก
งานมันบ่แซ่บ
กระทะบาดนี้ จะต้องปลดตัวนี้ขึ้นมาก่อนบ่ ตัวนั้นขึ้นมาก่อน โอเค ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง บาดนี้ จะกินทอดไข่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้างเบิ่ง บาดนี้ น้องแตวเคยได้กินแล้วของน้องแตว ยังเหลือแต่น้องออม เอาน้ำมันมาใส่อีกละ พี่ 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 ไปดูเอาน้ำ บ่แม่น พี่ โอ้ย แม่นอยู่บ่ เคยเฮ็ดอยู่บ่ เดี๋ยวบ่ฮู้จักละขวดน้ำมันนี่
บ่เคยเฮ็ดเฮือนคนอื่น แต่อันนี้บ่จักได้ นี่เฮ็ดสูตรของเจ้าของอัน
เฮ็ดสูตรของเจ้าของ
โดย จะสิถืกปากผู้อื่นบ่
บาดนี้ เอาแล้วบาดนี้ อูดเฮาแล้วบาดนี้
สิรอดหรือสิลวง
ลองมา นวลเด้อ เคยกินบ่นวล อ๋อ น้องนวล เคยกินบ่ ฝีมือน้องออม
เคยกินแล้ว
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
เค็มอย่างเดียว แต่ว่าช่วยแม่ช่างล้างมือกินข้าว โอ้ ตั้งแต่ดิวทองบาดนี่ โอ้ บ่เป็นตาใช้เด้อเฮ้ยนี่ โอ้ บาดนี่
มันไฟด้วย อันนั้น
ไฟแฮงโพด ไฟแฮงโพดบ่
แม่นๆ
ไข่ไหม้ดี เคี่ยวออกตัวใหม่
ไฟแฮงโพด
เออ
เอาสิคมมานั่นคม
เขาก็ย่อเอาน้ำพร้อม
เอาน้ำมาชมหน่อยนึง
เออ เอานวดนวดไปช่วย ไปช่วย คีบออก คีบออกก็ได้
มันแฮงโพด ไฟแฮงโพดแล้วมันเฮ็ดทางไหน
ไหม้ไปแล้วครึ่งหนึ่ง หน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งก็เคี่ยวออกแต่ไรล่ะ เออ
มันสิแซ่บอยู่บ่เนาะ
อะไรแล้ว เออ ได้แล้วอันนี้ พอ เดี๋ยวมันสิไข่บ่สุก
สิแซ่บอยู่บ่อ้ำ ไข่กระทอด ไข่ไหม้เลย
บ่ได้ กดดันแล้วมันบ่แซ่บ
อย่ากดดันได้แล้ววะ กดดันแล้วสิบ่แซ่บแล้ววะ ให้ลูก เออ บ่ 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 นะแม่แตวเฮ็ดหยังลูก นะแม่แตวเฮ็ดหยัง
โอ้ย
อ๋อ กลิ่นผ่านแล้วกลิ่นนี่ แต่รสชาติยังบ่ฮู้สิเป็นจังใดเนาะน้องนวล
ได้กินไหม
ได้ใส่อยู่บ่ผักเทียม
บ่ บ่ได้ใส่ผักเทียม เอาเมนูที่ว่าเราเคยเฮ็ดแล้วล่ะวะ
แล้วคันเคยเฮ็ดนี่ใส่หมดเลย ได้ผักอีหยังก็
ปวดของหน่อไม้ถุงมาใส่บ่ติ เอาแบบง่ายๆนะ ว่าแต่ดิวทองคักแท้เฮ้ย แต่อยากลักเมือแท้ เอาไปขายเนาะออมเนาะ พอดีแบบเอี่ยม
มีการใหม่หน่อยนึง
อยู่บ้านทางนี้บ่เนี่ย
ฮะ จ้ะ มีอยู่ มันแบบนี้นะ เฮือนเอื้อย บ่มีล่ามได้ ล่ามมันเอาไม้ใส่
อันนี้จักเพิ่นซื้อมาแต่ทางใด
ไผซื้อมาให้
บ่เตียง
เออ
คักเลย ประมูลเด้อ
อยู่บ้านเฮาบ่มี
ประมูลเด้อ
โอ้ ชิบุโก้ บาดนี้ เอาเว้าภาษาหยังบาดนี้ เออ งามงามเว้ย สวยงามมาก เติมน้ำมันอีกบาดนี้ รับรองเอื้อยตุ้ยมื้อนี้แหละ มันตุ้ยมื้อหลายแล้วเนาะเนาะ
บ่อนนี้ใหม่ มันสุก
ไปกินหาแม่ ไป ไปลูก กินหาแม่
ชวนได้แม่สร้างนะ อย่าพ่อบอกเด้อ เรายังบ่ได้ฮู้ว่าลูกสาวเราโชว์ฝีมือนี่ เคย โอ้ย โอ้ย ไหม้เลยบาดนี้
ตัดออกได้
โอ้ย อย่า เรามาตัดก็ได้ กินได้อยู่ดอกเจ้านะ โอ้โห
อีกอย่างก็เก่ง มันแบบ จังได๋ มันเก่ง มันเก่ง มันบ่กล้า
เก่งบ่
แม่น เก่งแฮงเดี๋ยวนี้
เก่งแฮง
มือจนสั่น
มือจนสั่น มาได้แล้ว สุกแล้วบาดนี้ เอาจานมา เบิ่ง เบิ่ง หาจานให้ออมก่อน ทั้งหน้าไหม้ ทั้งใน ทั้งนั้นบ่สุกพอแฮงเลยเนาะ
มันได้สุกเลย ข้างในก็จะยังบ่ทันได้สุก คือไข่ตุ๋น
สุกแล้ว ได้แล้ว อ่ะ มา โอเค
สุกบ่สุกต้องโทษเอื้อยเด้ เอื้อยเป็นคนว่ามันบ่สุก
สุกแล้ว กินได้แหละซ่ำนี้ ป๊าดโต บาดนี้ กินข้าว กินข้าว มา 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 โชว์ฝีมือลูกสาวเฮ็ดเบิ่ง
ไข่ใหม่ๆ มาสิ อ๋อ เอาใหม่
ๆ เอาใหม่ๆ พาลังมากินข้าวก่อนแม่ กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน เหลือแผ่นหนึ่งบ่ อ๋อ ไปใส่ถ่า เฮาสิถ่ากินพร้อมกันแหละ ไอ้ละ ไปไว้โต๊ะ หอม หอม
มันเก่ง มือจนสั่น
มันเก่ง
น้องออมสดแบบใหม่
ๆ แม่ช่างเอาไว้เลยแผ่นหนึ่ง ใครกินพร้อมแม่ช่างบ่ ไปกินพร้อมกันแหละ เดี๋ยวก็กินพร้อมกันจังแซ่บ ปิ้นใหม่บัดนี้ พากันหาเลยเพื่อนพี่น้องเอ้ย โต
นี่นะกำลังแซ่บ
ไข่ลวกอันนี้กะ เอาซีอิ๊วใส่ จ้ำ
สองเทื่อต้มก็ยังบ่สุกอยู่
สุ
ก ไข่
ทั้ง สุกต้องโทษเอื้อยนะ เอื้อยว่ามันสุกแหละ
<laughs> โทษเจ้าแล้วเจ้าทอดเนาะ เออ โทษเอื้อย
ต้องสุก ต้องโทษ
<laughs> บาดนี้ให้พี่น้องเอ้ย หาทางแม่ช่างก่อนเนาะ ทางแม่เราปูอีกแผ่นหนึ่ง เข้าได้ล่ะ เลยยันมาขึ้น แล้วเบิ่งแม่ทางก่อน ทางบ่าวทองมีไปซื้อเครื่อง ไปซื้อปูนยังบ่มาอยู่ อีกแผ่นหนึ่งบ่ ใกล้แล้วบ่นวล แม่ช่างใกล้แล้วบ่ ใกล้ ใกล้สิแล้วแหละ ไปกินข้าวนำกันก่อนบ่าวเอ้ย
เอาเลย
ทั้งน้องออมโชว์ฝีมือเองได้วะนี่ ไข่ไหม้ ยังเหลือออกมานี่หน่อยหนึ่งบาดนี้เนาะ แม่ช่างเราติดห้องน้ำอีกแผ่นหนึ่ง มีไข่ไก่ทอด ไข่เจียว แล้วก็ลาบหมู อ่อม หมกปลารวมมิตร กินข้าวเที่ยงนำกันก่อน พักผ่อนก่อน พอนอนให้กินข้าวกินน้ำก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ไปสั่นเนาะ มีแต่ว่าทางสาวบุญก็สิได้หยุดก่อนไว้พี่น้องเอ้ย พอดีทางบ่าวทองมีก็ยังบ่มาอยู่ เพิ่นจักได้หรือบ่ได้เนาะ จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องป้าลุง อีกแผ่นหนึ่งอีหล่ะ ไอ้ถ่าแม่ก่อน กินพร้อมกันยังแซ่บ ถ้ากินผู้เดียวแล้วไห้นะฮะ <laughs> แต่ถ้าโชว์ฝีมือลูกสาวอยู่แล้ววะ จ้ำลูกจ้ำ คำผ่านมื้ออื่นสิซื้อมาเลย ไว้นี่เลยแตะหนึ่ง ถ้าบ่ผ่านนี่บ่ซื้อมาเลยบาดนี่
ผิดหวังแน่นอน ชิมแล้ว
ผิดหวังแน่นอน เป็นจังใด ชิมได้
สำหรับตัวเฮาหันว่าจืด
จืด อ๋อ นึกเอาน้ำปลาพอได้มาจ้ำซะ
แต่เป็นคนกินเค็มอยู่แล้ว
เออ
คนกินเค็มอยู่แล้ว
อย่ากินเค็มหลายเด้เนาะ นวลจักปีละเจ้า
17 ละ
17 ออมจักปีก็ออมเจ้า
ได้จะ 15 แล้ว แต่ยังบ่ฮอดปีเกิดซื่อๆ เอ้ย ยังบ่ฮอดเดือนเกิด 10 เดือน 10 พุ้นสิ 15
โอ้ จะเกิดเดือน 10
แม่น เดือน 10
อ๋อ เดือนตุลา น้องนวลได้เกิดเดือนใด บ่ฮู้ บ่เคยได้วันเกิดบ่ซะ
บ่ ยังเลย
ตั้งแต่เกิดมานี่ได้ เคยเป่าเค้กอยู่บ่ล่ะ ออมเด้
ตั้งแต่มาที่บ่เคยเป่าเค้ก
อยู่ไทยเคยเป่าบ่
เคยอยู่ แต่บ่เป่าเค้กก็ได้ ขอแค่อวยพรให้ แต่เพิ่นก็บ่ได้อวยพร
แต่ว่ามาตั้งแต่มาอยู่พี้ยังบ่ได้เป่า
แท้
<laughs> นวลยังบ่เคยเป่าเค้กจักเทื่อตินวล
บ่
บ่ได้ฮู้อีกว่าเดือนเกิดเดือนใด เออ คิดน้อยใจอยู่บ่เฮ้ย คือว่าได้เฮาบ่เคยเนาะนวลเนาะ มีพี่น้องจักคนล่ะเจ้า
เสียคนหนึ่ง ยังเหลือ 11 คน
ตอนนี้อะไร เหลือ 11 คน แสดงว่า 12 ป้า แม่มีลูกโหลหนึ่งผู้ 12 คน เจ้าเป็นคนที่เท่าไหร่ล่ะ
สาวหล้า
ลูกสาวหล้า เออ เป็นลูกสาวหล้า เสียคนหนึ่งยังเหลือ 11 แสดงว่าเฮือนหลังใหญ่เติบ หรือครอบครัวใหญ่บัดนี้เนาะ เฮือนก่อหรือเฮือนไม้
เฮือนไม้
เฮือนไม้
บ่แม่นหลังตัวใด
อันนี้ก็แม่น
ตัวหลังใหญ่นี่ก็แม่น
ไผ
อันนี้แล้วก็ผู้
หลังนางกรุ๊ปนี่ เฮือนเจ้าบ่นี่นะ
แม่น เฮือนอ้าย
เฮือนอ้าย
โดย
อ๋อ
กับหลังตะพุ้น หลังสีฟ้าๆ อัน
หลังสีฟ้าอันข้างวัดหั่นบ่
โดย
อ๋อ
กับตัวนี้อีกตัวใหญ่
เป็นลูกสาวหล้า
เป็นยังค่ะ
ลูก 15 ปีเนาะ ทางน้องนวลเป็นมาซอยเวียกน้องออมให้พี่น้องเลย ไป โอเค ท่าน คลิปนี้ขอจบไปก่อน โชว์เบิ่งฝีมือน้องออมให้พี่น้องเลย เบิ่งก่อนสิจบ ชิมเบิ่งก่อน
ชิมเบิ่งก่อน
ผ่านหรือบ่ผ่าน
ลองไว้ เอาข้าวจ้ำมือ
ลองเบิ่ง
ข้าวจ้ำมือ
อื้อหือ อร่อย อร่อยมาก สำหรับเอื้อยว่า เออ ผ่าน ผ่าน เอื้อยมักรสชาตินี้
บ่แม่น
ฮะ
เบิ่งสีหน้าก็ได้สิบ่แม่น
บ่ เอื้อยมักรสชาตินี่แหละ ออกหวานๆ เฮ้ย อยากกินไข่ทอดป่ะลูก ไปถ่าเฒ่าก่อนเนาะ โอเค คลิปนี้ไปก่อนเด้อล่ะเด้อ สบายดี โดย ไปพักผ่อนกินข้าวกินน้ำก่อน รอถ่าบ่าวทองมีเพิ่นไปซื้อปูนก็ยังบ่มา พ่อพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว สบายดีเด้อ